ช่วยชูสองนิ้วหน่อย ลิปหายไม่เป็นไรสาหร่ายอย่าติดฟันก็พอ อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง บายตายแล้วตายแล้วมันไหม บะจ่างไม่ใช่บะจ่าง บะจ่างมันสามเหลี่ยม ฉันไม่ชอบกินบะจ่าง
ฉันชอบเพราะมันสมุนไพรดี
ข้าวหลามไม่ใช่ข้าวหลาม น้องเขาเสียใจเนี่ยน่าอร่อยนะทุกคน ไม่เอาไหม ไม่ มันจะมีผักมีเอ่อกรอบๆมีหมูย่าง <laughs> มีข้าว ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ มันแบบมัน so delicious นะทุกคน อ๋อเรียกเป้ได้ยินเปล่า ฮะ ขำพี่เป้แรปหนักมากวีไปก่อนแล้วเอองงวีอยู่เธออยู่ข้างหลังฉันฉันยังเต้นไม่เสร็จเลยเธอวิ่งไปก่อนฉันได้ยังไง พี่เป้ขอเสียงนาฬิกาปลุกหน่อยสิ อยากได้เสียงไหน เอาเสียงอะไร เสียงนี้น่าจะแบบไม่ไม่สะดุ้งมากเวลาแบบมันปลุก พี่เสียงเหมือนต้นฉบับเลยคะ ต้นฉบับไหนยังไม่ได้ร้องเลย ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยบ้า
เปลี่ยนตาไหม
อวยเกินเบอร์แล้ว
ไปเปลี่ยนลูกตามา
พี่ช่วยชูสองนิ้วหน่อย ลิปหาย อะไรนะ ลิปหายไม่เป็นไรสาหร่ายอย่าติดฟันก็พอ <laughs> ยังไม่ติด
โควิดหายอยากไปเที่ยวไหน อยากย้ายไปเลยอะ
ไม่ออกโปรโมท beginner เป็นไงบ้างคะ
แต่ในตู้เย็นมี
ผิดเพลงเปล่า ผิดเพลงเปล่าคะ
อยากได้เสียงที่นาฬิกานาฬิกาปลุก
ทำไงให้เป้ขำว่าไม่ต้องทำอะไรละค่ะเดี๋ยว
ทองแดงไม่ฟ้า
เดี๋ยวก็ขำเองถ้าเป็นบ้า
เพราะปกติ ไม่ได้ยินเสียงผันเลย เพราะว่าเป้เสียงดังไง
พูดถึงโดเรมอนเสียงเป้ก็คล้ายคนพากย์โดเรมอนนะเนี่ยไม่จริงเสียงฉันไม่ได้คล้ายโดเรมอนโดราเอมอน โดนใจแอนรังแกมาอีกแล้วใช่ไหม
ยัง ไม่ลงแรง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ได้ลงแรงเลยเพราะลงก็แพ้อะไรไม่ลง
ใช่
ลง
ลงแรงคือลง
เร็ว
แรงลง ซูเนโอะ ซูเนโอะชอบพูดว่าอะไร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  เป็นแค่โนบิตะแท้ๆนายเป็นแค่โนบิตะแท้ๆอย่ามาเจอนะ
ช่วงนี้เป็น
เสียงเพลงดังไปครับอะดังไปเหรอคะ อะไรนะคะ ดังนี่เพลงดังอ่ะไงอันเนี้ย
ดังอ่ะดังอ่ะ ทั้งวันเนี่ยเจออยู่แค่วี
อ่ะใครบอกว่าฉันน่ากลัว
เอาเวลาที่ไหนไปกลัว
ใช่
นอนตลอดเลย ไม่มีเวลากลัวเลย นอนแล้วเหรอ ขอนอนแป๊บนึง
นะเดี๋ยวตื่นมาใหม่
ก็ตื่นมาเล่นเกม
ใช่
ผักขมกับเป้ใครน่ากลัวกัน ทำแบบบู
กลัวแบมบูค่ะ แบมบูน่ากลัวที่สุด แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ
ภาพนั้นลอยมา
มันออกอากาศไม่ได้ แต่แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ว้ายตายแล้วตายแล้วมันไว้ ก็ต้องนักขึ้นในไงได้อ้าวสเปคมันไม่ค่อยมีงะงานดีแบบนี้ว่าไปนะคนดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่เอ้าคนเดิมอะว่าอะไร มีน้ำใจไม่ต้องรอตลอดด้วยก็ดีไม่ขอมากมายอยู่ใกล้ๆแล้วได้อุ่นฮูฮูฮู ฮูฮูฮู ฮูฮูเสร้อนดีคนนี้ก็ดูดีดูน่ารัก ได้เมามอยกันก็แค่มันลอยใจมันก็เท่านั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอได้ไหม ได้ไหม อยู่ในฝันเนี่ย อยากจะร้องอยากจะบอกว่าฉันคงไม่ยอมให้กันมาแย่งเธอไปแน่นอน จะโดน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 อยู่กูเคยโดนมึงมากจะอยากจะบอกอยู่ฉันคงไม่ยอมให้มันมาแย่งเธอไป เป็นโสดไปตั้งนานแล้วไม่มีใครมาสักที ฉันแทบใจละลาย เป็นโสดมาตั้งนานแล้วเมื่อไรจะมีคนมาจีบ ดีอะดีอะดีอาอะดีอะดีอะดีอาอาอีไออา ดีอะดีอะดีอาอาอีอา ได้อยู่ โอเซ ไอ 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 ถ้าจบเหมือนโฆษณาป่ะทุกคน ขอบคุณที่มาเจอกันนะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอบพระคุณขอขอบคุณเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ